มิสเตอร์ดีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ 2568 กันด้วย สบู่คู่หู shea butter แสดดำลาย limited ไม่มีที่ไหนในโลกมีที่นี้ที่เดียว shea butter แสดเน้นผิวนุ่มกระจ่างใสด้วยผิวส้มที่มีวิตามินซีเข้มข้น shea butter ดำเน้นผิวเนียนสะอาดล้ำด้วยผงถ่านญี่ปุ่น ดูดซับสิ่งสกปรกจากผิวเกลี้ยงหมดจดแถมฟรี เมื่อซื้อผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีครบ 600 บาท แถมฟรีทันที 1 ก้อน เลือกได้ 1 สีตามใจท่าน หรือถ้าซื้อครบ 400 บาทก็แถมทันทีสครับคริสฟรี 1 ถุง งานนี้อโรแมนตินร่วมแคมเปญด้วยนะจ๊ะ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง 10 มกราคม 2568 หรือจนกว่าของจะหมด Happy New Year นะครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong 2 line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
เห็นเมื่อกี้บางคนบอกว่า รัฐบาลเนี่ย แซวกันแบบนี้เนี่ยนะครับ แล้วมันจะร่วมงานกันได้หรือ ไม่แซวซะบ้างเนี่ยแล้วมันครับไม่กำลาบซะบ้างเนี่ย นั่นแหละครับก็จะยิ่งได้ใจไปกันใหญ่ นะครับคือการเคลื่อนไหว ทางการเมืองเนี่ยอย่าไปมองเรื่องโอ้นะฮะมิตรภาพนะฮะตะเทิงอะไรกันรักกันเพื่อนกันไม่มีแล้วครับการเมืองอย่างที่บอกแล้วมันไม่มีมิตรแท้ศัตรูถาวรนะครับ มันเป็นเรื่องของการประสานประโยชน์ในแต่ละพรรคประโยชน์ทางการเมืองนะครับประโยชน์ของประเทศชาติอะไรก็แล้วแต่ซึ่งนโยบายแต่ละพรรคมันก็ไม่เหมือนกัน สุดท้ายในการปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยเนี่ยแต่ละพรรคท่านครับมันก็เป็นคู่แข่งกันโดยในตัวอยู่แล้ว นะเนื่องจากว่าต้องใช้เสียงประชาชนเป็นหลัก นะเพียงแต่ว่าการแข่งขันตัวเนี้ย นะขัดแย้งได้ไม่มีปัญหาแล้วครับแต่ให้มันอยู่ในกติกา เนี่ยมันมีอยู่ประชาธิปไตยไม่ใช่ระบบการปกครองที่ สงบเรียบร้อย นะฮะหรือว่าไปในทิศทางเดียวกันหมดถ้าไอ้อย่างนั้นอ่ะเผด็จการมี นะครับมันก็อาจจะขัดแย้งกันแต่มันไม่กล้าแสดงออก มันก็เรียบร้อยไปในทางเดียวกันเพราะฉะนั้นถ้ามองประชาธิปไตยเนี่ยท่านต้องมองให้เห็นว่ามันคือความยุ่งเหยิงอยู่แล้ว แต่ในความยุ่งเหยิงนั้นแหละครับมันมีเรียกว่าเสรีภาพอยู่ในตัวนึกออกไหม ต่างคนต่างก็อยากจะทำอะไรก็ทำนะตามเสรีภาพของตัวหรือความคิดเห็นของตนซึ่งแน่นอนครับมนุษย์70 กว่าล้านคนแบ่งออกเป็นกลุ่มๆเนี่ยคิดไม่เหมือนกันหรอก เพราะฉะนั้นการปะทะการขัดแย้งนี่เป็นเรื่องปกติ นะครับในระบอบประชาธิปไตยแล้วประเทศต่างๆที่ท่านเห็นเนี่ยมันก็เป็นอย่างนั้นแล้วก็การเมืองอ่ะเขาไม่ได้เล่นด้วยอารมณ์ นะครับใครใช้อารมณ์เล่นการเมืองเหมือนพรรคบางพรรค <laughs> แล้วเรียกว่าเล่นการเมืองไม่เป็นมองการเมืองไม่ออกนะเล่าให้ฟังงี้นะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยอย่างอนุทินเนี่ย หรือพรรคภูมิใจไทยถ้าจะมีปัญหาใช่ไหมครับถ้าไม่กำลาบ จำไว้นะการเมืองมันไม่ได้มาด้วยการร้องขอ ไม่หรอกครับมันต้องต่อรอง เท่านั้น นะครับ มันเป็นผลประโยชน์ซึ่งงัดกันไปงัดกันมาการเล่นเกมหมากรุกบนกระดานเป็นอย่างไรก็ต้องเป็นอย่างนั้นจะมานั่งร้องขอจะมานั่งหวังดีจะมานั่งโอ้ยท่านครับเอาของไปให้อ่อนโยน นั่นมันเปลือกข้างหน้าเท่านั้นเองฮะ มันจะล็อกกันอยู่ด้วยนี่แหละครับกลไกของคณิตศาสตร์นะเล่าให้ฟัง นะอยากมีมิตรก็ต้องล็อกกลไกให้ได้ <laughs> ถ้าล็อกไม่ได้และไม่กำลาบเสียบ้างเนี่ยนะครับ ก็จะเสียเปรียบเดี๋ยวดูไปจะเข้าใจกลไกทางคณิตศาสตร์นะของเรื่องนี้ ทีนี้อย่างที่บอกให้ฟังฮะพรรคการเมืองบางพรรคนี่เขาก็ยังมองการเมืองเป็นแบบเด็กน้อยไร้เดียงสาเหมือนคบเพื่อนในมหาลัย <laughs> ก็มาเป็นห่วงนะฮะบอกให้ฟังให้ดู เสถียรภาพไม่สู้ดีนะครับ ทักษิณซัดพรรคร่วมหนีครม.นะครับโรมชี้ทักษิณเกลี้ยกล่อมสะท้อนพรรคร่วมรัฐบาลไร้เอกภาพ ความสัมพันธ์เปราะบาง และไอ้ไร้เอกภาพเนี่ยมาไว้ฟังแล้วดูตรงไหนรู้ไหม คือถ้ายกตัวอย่างรัฐบาลนายประยุทธ์เนี่ยผลประโยชน์มันขัดกัน นะครับตัวเลขมันบอกว่าอยู่กันไม่ได้ นะสมัยประยุทธ์จำได้ใช่ไหมฮะขัดแย้งกันนะครับจากเรื่องภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับ แล้วถ้าประยุทธ์อยู่อีกฝั่งหนึ่งก็อยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย นะอย่างเงี้ยครับมันเรียกว่าจะนำไปสู่ความแตกหักความขัดแย้งที่ฝ่ายหนึ่งเนี่ยไม่สามารถจะดำรงอยู่ได้แล้วนะครับอันนั้นแหละมันจะนำไปสู่เรื่องของเสถียรภาพรัฐบาลที่จะนำไปสู่การแตกหัก เข้าใจไหมฮะมันเรื่องของการเรียกว่าไม่มึงก็กู คือกูต้องกำจัดมึงไม่งั้นกูอยู่ไม่ได้อย่างเงี้ย เนี่ยสภาพแบบนี้นะมันครับซึ่งมันไม่ได้เกิดขึ้นในรัฐบาลในขณะนี้ เนี่ยมันยังเป็นโจทย์ตอบว่า รวมกันเนี่ยถึงจะอยู่ นะครับถ้าแยกกันก็ตายเดี่ยวนะครับ ไม่ได้ตายหมู่นะแต่หรือถ้าตายหมู่นะถ้ายุบสภาก็ตายหมู่ นะครับยังไม่มีผลประโยชน์ขัดแย้งกันถึงขนาดว่าไม่มึงก็กูไม่ใช่ขนาดนั้นก็ยังเป็นเรื่องแบบนี้แต่เป็นเรื่องการเรียกว่าเคลื่อนไหวทางการเมืองเป็นลีลาทางการเมืองของพรรคการเมืองอีกพรรคหนึ่งซึ่งแน่นอนครับขณะนี้เนี่ยเขา กำลังแข่งขันกันอยู่ในสนามเลือกตั้งนะถ้าบางสังเกตนะ ตอนนี้รุนแรงที่สุดก็คือการปะทะกันในสนามเลือกตั้งนายกอบจ.นะซึ่งกำลังจะคลายแม็กเนี่ยกุมภาพันธ์เพราะนั้นภูมิใจไทยก็เล่นอย่างเงี้ยครับ เพื่อต่อรองเนาะฮะถ้าต่อรองไม่ได้เนี่ยก็โดนขึ้นขี่แบบนี้ก็โขกหัวเสียบ้าง เป็นอย่างนี้ครับการเมืองเพราะฉะนั้นถ้าเด็กน้อยมองเนี่ยมันก็จะมองอย่างนี้ นะฮะอย่างที่พูดให้ฟังเด็กน้อยมันก็มองแค่นี้แหละครับโอ้ทะเลาะกันแล้วไร้เอกภาพเปราะบางนะครับนี่นายโรมใช่ไหมโรมนะครับนายณัชชาไอ้พวกนี้เนี่ยอายุความทางการเมืองเนี่ยครับ ถ้าเทียบไปแล้วก็เหมือนเด็กปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมต้องเรียนรู้อีกเยอะนะครับนอกจากนั้นก็ยังมีกลุ่มที่เรียกว่าอันนี้ก็ถือว่าเฒ่าแล้วนะแต่เพียงแต่ว่าความหวังของเขาอะ
<laughs> ความหวังของเขาแกนนำคปท.จับตาท่าทีอนุทินพีรพันธ์จะเอาอย่างไรหลังทักษิณพูดอยู่อ่ะพีรพันธ์เนี่ยถ้ามังหลายคนบอกว่าเฮ้ยขัดแย้งกับ อะไรอ่ะ พลังงานใช่ไหมฮะขัดแย้งกับรัฐบาลหรือไม่ตรงกันข้ามเลยครับสิ่งที่พีรพันธ์ทำเนี่ย ไม่ได้ขัดแย้งกับรัฐบาลนะฮะขัดแย้งกันเองข้างในอ่ะ นะครับการออกเงื่อนไขต่างๆเรื่องพลังงานเห็นไหมครับมันนำไปสู่เรื่องของการทำไฟฟ้าราคาถูก นะครับ เป็นประโยชน์กับประชาชนแต่ว่าสวนทางกับผลประโยชน์ของนายทุนพลังงานซึ่งสนับสนุนนายพีรพันธ์อยู่นะฮะอันนั้นว่ากันเอง ไม่เกี่ยวกันส่วนถ้าเกิดว่าทำให้ประชาชนใช้ไฟฟ้าถูกใช้พลังงานถูกนี่ผลพลอยได้มันได้กันทั้งรัฐบาลได้ทั้งพรรคเพื่อไทยได้ทั้งคุณพีรพันธ์ นะครับเป็นผลดีกันทั้งหมดนะครับท่านผู้ฟังเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าบอกว่าขัดแย้งระหว่างเพื่อไทยกับพีรพันธ์ผมบอก โอ้มองยังไงนะฮะ มองยังไงนะฮะ นะครับพีรพันธ์ตอนนี้พรรคเขาอ่ะผมก็ต้องบอกว่าอยู่ในสภาพหน้าสิ่วหน้าขวานนะจะแตกวันนี้พรุ่งนี้ไม่รู้ นะ แล้วก็ ฝั่งเขาเนี่ย ก็จะมีตัวแปรตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือกลุ่มนายสุเทพเทือกสุบรรณซึ่งขณะนี้ไม่ค่อยมีพลังเท่าไหร่ นะครับ อ่ะสามก๊กแล้วกันอยู่ในพรรคนั้นเดี๋ยวค่อยว่ากันวันไหนเวลาว่างๆจะมาเล่าให้ฟังเพราะมันยังไม่พีคนะเรื่องนั้น นะครับนอกจากเรื่องของเด็กน้อยวิเคราะห์การเมืองแล้วเนี่ยท่านผู้ชมครับก็ต้องดูนี่ด้วยฮะ คนนี้ไม่ใช่เด็กน้อยนะฟังดูแล้วเหมือนประสาทไม่ดี <laughs> นายสามารถแก้วมีชัย และมาบอกว่ารองหัวหน้าพรรคใหญ่คือเขาเคยเป็นรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะฮะท่านผู้ชมครับแนะให้พรรคประชาชนเนี่ยนะครับ รวมตัวกัน นะน่าจะลองคือเขาพูดอย่างนี้นะสถานการณ์การเมืองปัจจุบันเนี่ยคือโพสต์ Facebook นะครับ บอกว่าพรรคประชาชนที่มีสสนั่งในสภามากที่สุดเนี่ยน่าจะลองทาบทามพรรคภูมิใจไทยรวมไทยสร้างชาติพลังประชารัฐประชาธิปัตย์มารวมกันตั้งรัฐบาลขั้วใหม่นะฮะ จะมีโอกาสทำงานให้บ้านนี้เมืองนี้ได้ดีขึ้นกว่านี้ นะครับโยนแบบนี้ออกมาหลายคนก็แม้กระทั่งแฟนๆรู้ทันหน้าจอเนี่ยก็รู้แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยการเมืองมันมี3ขั้วถูกไหม มันไม่ใช่2ขั้วเหมือนเมื่อก่อนและขั้วหนึ่งที่คบกับใครเขาไม่ได้เลยเนี่ยเพราะนโยบายพรรคโดยหลักมันไม่ใช่มันซ้ายจัดมันไม่สามารถจะบวกกับใครได้ในขณะที่เพื่อไทยเนี่ยเป็นซ้ายกลางๆเนี่ยนะครับก็สามารถประนีประนอมอยู่กับขวา นะได้ดังอย่างที่เราเห็นส่วนไอ้ขวาจัดกับซ้ายจัดนี่อย่าไปคิดว่ามันจะรวมกันได้นะครับโดยนโยบายโดยอันนี้คือไม่ได้พูดเรื่องใต้ดินอะไรเลยนะฮะพูดถึงนโยบายเปิดเผยของพรรคการเมืองซึ่งแต่ละพรรคเนี่ยก็จะมี แฟนคลับมีฐานเสียงประจำของเขาอยู่ นะถ้าเกิดว่าภูมิใจไทยนี่ไปจับมือกับ ภูมิใจไทยหรือว่ารวมไทยสร้างชาติอันนั้นขวาจัดเลยนะ นะครับไปจับมือกับพรรคประชาชนนี่ผมบอกให้ฟังว่าก็
มองไปเลยข้างหน้า <laughs> ถึงอนาคตอันหมดสิ้น นะของทั้งสองพรรค นะครับท่านฟังเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยโอกาสที่มันจะเกิดขึ้นตามสงครามการเมืองเป็นไปไม่ได้นะครับแม้กระทั่งแฟนๆรู้ทันยังรู้เลยแล้วนายสามารถแก้วมีชัยเนี่ย เขาไม่รู้เหรอ เขาพูดอะไรนี่เหมือนโง่ๆเงี้ยเหรอครับไม่โง่ครับ จะบอกให้ฟังการเมืองมันลึกซึ้งกว่านั้นนายสามารถเป็นใครเอาเล่าก่อน นายสามารถที่เป็นสสเชียงรายในอดีตนะแล้วก็เป็นไทยรักไทยมาตั้งแต่นู่นแหละครับเริ่มต้นเลยนะปี44ครับแล้วก็เป็นไทยรักไทยเป็น อะไรฮะพลังประชาชนมาจนเป็นเพื่อไทยมาจนปี57รัฐประหารเนี่ยครับในอดีตได้รับตำแหน่งมากมายครับตั้งแต่เป็นรองหัวหน้าพรรคที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมเลขาผู้ช่วยเลขารัฐมนตรีกระทรวงคมนาคมต่างๆนานา ก็ได้รับตำแหน่งมาจากพรรคเพื่อไทยยาวนานนะครับจนกระทั่งหลังรัฐประหารนี่แหละครับ ก็เกิดการพลิกผันขึ้นคือเรื่องการเลือกตั้งนายกอบจ.ที่จะเกิดขึ้นในปี63ปี62ก็มีการคัดเลือกนะฮะกำลังวางแผนว่าใครจะไปลงนายกอบจ.ในปลายปี63ก็พูดคุยกันปรากฏว่ามีความขัดแย้ง เรื่องการส่ง คนลงนายกอบจ.จังหวัดเชียงรายนะครับนายสามารถแก้วมีชัยก็ลาออกจากตำแหน่งรองหัวหน้าพรรคนะฮะและกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยในปลายปี62ในเดือนธันวา ก็จุดเริ่มต้นมันเริ่มจากเรื่องนี้ จากนั้นครับ63ก็ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรค ตอนแรกลาออกจากกรรมการบริหารพรรคก่อนนะครับเนื่องจากว่า คือเขาไปเลือกคุณวิสารดีลง ส่วนคนที่นายสามารถต้องการจะให้ลงนายกอบจ.เชียงรายเขาไม่เอา ก็โกรธก็ลาออกจากกรรมการพรรคแล้วหลังจากนั้น63เนี่ยนะฮะหลังจากนั้นแค่ไม่นานเพราะมกรา63ก็ไปลาออกจากสมาชิกพรรคเพื่อไทย แล้วก็บอกว่าต้องการเป็นอิสระ หลังจากนั้นปีเดียวฮะไม่อยากเป็นอิสระแล้วก็ไปเข้าพรรคสุดารัตน์นะพรรคไทยสร้างไทย นะครับนะอยู่ปีเดียวครับ14ธันวาก็พยายามย้ายกลับเข้าพรรคเพื่อไทย อยู่ได้วันเดียวเองฮะ15ธันวาคม ก็ลาออกไปอยู่พรรคภูมิใจไทยนะ ก่อนที่จะมีการเลือกตั้งปี67ปี66นะครับในปีต่อมานะฮะ นี่คือทิศทางของนายสามารถแก้วมีชัย ทีนี้ถามว่าออกมาทำไม ออกมาเคลื่อนไหวตรงนี้แล้วมาพูดลักษณะว่าให้พรรคประชาชนรวมกับพรรคภูมิใจไทยเป็นพวกเดียวกันแบบนี้เนี่ย คือไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวอะไรทางการเมืองเลยเหรอไม่ครับคนคนนี้ประสบการณ์ทางการเมืองท่านดูเลยครับกี่ปี เขาจะไม่รู้เลยเหรอว่าการเมืองวันนี้มันแบ่งออกเป็นหลายพรรคแต่การพูดเนี่ยไม่ได้หวังให้รวมกันจริงๆนะครับแต่มีผลไปถึงเรื่องของการเลือกนายกอบจ.ที่จะมาถึงในจังหวัดเชียงรายพูดให้ฟังงี้ นะครับ นะฮะยังไงเนี่ยเชียงรายตอนนี้ทำไมมันแข่งกันอย่างเงี้ย
นี่อ่ะดูหน้านายสามารถแก้วมีชัยก่อนหน้าตาแบบนี้เมื่อก่อนเป็นรองประธานสภาด้วยนะจำได้ไหม จำได้ไหมฮะ อ่ะแล้วก็นี่ฮะ เรื่องของเรื่องมันคืออย่างนี้ฮะที่เชียงรายท่านมันครับ นายกอบจเชียงรายเนี่ยผมบอกให้ฟังว่ากุมภาพันธ์นี้เดือดแน่ๆ นะครับ คือตอนนี้นะน่าจะมีการน่าจะชัดเจนแล้วครับว่าเป็นการแข่งขันกันระหว่างนางสลักจิตนางสลัดจริตนะฮะติยะไพรัตน์นะภรรยาของคุณยงยุทธอ่ะติยะไพรัตน์นะครับชนกับนางอธิตาธร นะวันชัยธนวงศ์ ซึ่งคนนี้ครับก็คือนายกอบจคนที่แล้วปี63ซึ่งนายสามารถแก้วมีชัยเนี่ยพยายามจะขับดันให้ลงในพรรคเพื่อไทยแต่พรรคเพื่อไทยไม่เอา นะไปเอาคุณวิสารดีนะ นายสามารถแก้วมีชัยก็เลยนะครับหอบทั้งหมดเนี่ยออกมา ในปี63ก็ส่งลงปรากฏว่าอาทิตย์ตาธรเนี่ยชนะ เบื้องหลังนี่ท่านครับก็ได้รับการสนับสนุนจากพรรคภูมิใจไทยว่าอย่างนั้น แต่ปีนี้ครับ ก็ส่งชนกันอีกเห็นไหม เบื้องหน้าเนี่ยนะครับนางอาทิตตาธรเนี่ยก็แสดงตัวว่าเป็นอิสระ นะครับเป็นเรียกว่าเป็นลมการเมืองอิสระแต่เบื้องหลังนี่ท่านครับ ก็คงยังมีนายสามารถแก้วมีชัยสนับสนุนกันอยู่นะครับแล้วขณะนี้ นะเบื้องหลังนี่มันไม่อิสระหรอกผมเล่าให้ฟังว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาเล่นเบื้องหลังนะครับเขาไม่แสดงออกแม้กระทั่งล่าสุดนี่ภูมิใจไทยนายอนุทินก็บอกนะว่าภูมิใจไทยไม่ส่งนายกอบจสักเขตแต่ ข้างหลังนี่แอบสนับสนุนว่ากันไปเป็นเขตโดยเฉพาะในเขตพื้นที่สีแดงเข้มข้นกับสีส้มชนกันเนี่ย ภูมิใจไทยก็ไม่แสดงออก นะครับ ก็ส่งเนี่ยนะครับนายสามารถแก้วมีชัยมาออกท่าทีลักษณะแบบนี้ว่าภูมิใจไทยนี่กับส้มนี่มันพวกเดียวกันนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไม่แน่ใจนะครับว่าเชียงรายจะมีพรรคส้มเนี่ยลงสมัครหรือไม่ นะครับยังไม่แน่ใจเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย นึกออกไหม การแสดงท่าทีของนายสามารถนี่ส่งสัญญาณไปยังพลพรรคสีส้มจับมือกันแล้วหรือไม่อันนี้ผมก็ไม่ทราบ นะแต่เบื้องลึก นายสามารถเนี่ยนะครับโยงใยพรรคภูมิใจไทยแน่นอน นะครับออกมาแบบนี้ทรงแบบนี้ต้องการสนับสนุนนางอาทิตยาธรเนี่ยนะครับให้พลพรรคสีส้มการเลือกเพื่อจะได้นะเอามาชนกับสีแดงของคุณยงยุติยภัยรัตน์หรือไม่ ตั้งข้อสังเกตแบบนี้นะครับ ส่วนเสถียรภาพรัฐบาล สมมุติ นะครับภูมิใจไทยวันนี้สำคัญอีกไหมผมบอกแล้วจุดเปลี่ยนคืออะไรฮะ วันที่นายธรรมนัสโดนขับ ออกจากพรรค นั่นคือฟรีแล้วนะครับมาฟรีแล้วนะก็เท่ากับว่าคะแนนเสียงของรัฐบาลคราวนี้เต็มส่วน นะครับ ถ้าเราดูจากคะแนนนะเบื้องต้นรัฐบาลคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตั้งแต่เดิมเนี่ยครับ14 พรรคถูกไหม
นะฮะตอนที่ขับนายประวิตรออกไปแล้ว นะประวิตรหอบออกไปนะฮะถ้าดูเฉพาะครม.เนี่ยนะฮะ ก็มีทั้งหมด319เสียงเนี่ยแหละครับเพื่อไทย141ภูมิใจไทย70นะฮะ พลังประชารัฐสายธรรมนัสเนี่ย22เสียงนะประชาธิปัตย์21นะครับเนี่ย นะฮะว่ากันตามนี้พรรคเล็กอีก5เสียง รวมแล้วครม.คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยแต่เดิมเนี่ยอยู่ที่319เสียงนะครับถ้าไม่มีพรรคธรรมนัสเนี่ยยุ่งเลยนะ แต่ตอนนี้พรรคธรรมนัสเรียกว่ามาแล้วชัดเจนแล้วและไม่ใช่พรรคพลังประชารัฐแล้วด้วยนะครับเป็นพรรค อะไรนะกล้าทำ แทนพรรคประชารัฐตรงนั้น เท่ากับว่า319เสียงนะแต่ถามจริงๆนะ319เสียงเนี่ยมันก็ยังอันตรายอยู่ดีนะครับถ้าเกิดว่าภูมิใจไทย ออกไป เอา319ลบ70เนี่ยนะครับก็จะเท่ากับ249นี่คือสภาพ นะยิ่งถ้าไม่มีธรรมนัสยิ่งธรรมนัสนี่ไม่สามารถออกเสียงได้หรืออะไรยังไงต่างๆเนี่ยฮะ สภาพอันตรายก่อนหน้านี้ นะครับแต่ทีนี้พอธรรมนัสมาเติมนะมันครับ319เสียงลบ70แล้วเหลือ249แต่เพื่อไทยยังมีอาวุธลับนะครับอยู่ในพรรคฝ่ายค้าน <laughs> ก็คือสสพรรคไทยสร้างไทย6เสียงขนาดนี้ ก็นั่งอยู่ฝ่ายค้านครับแต่ยกมือให้เราโดยตลอด แล้วก็ เลือกตั้งนายกอบจที่ไหนนะอุบลใช่ไหม นะครับเอ๊ะจังหวัดไหนไทยสร้างอุบลนี่แหละไทยสร้างไทยก็หันมาสนับสนุนพรรคเพื่อไทย นะครับ นะครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมก็ลืมๆแล้วแต่เอาเป็นว่า <laughs> สสพรรคไทยสร้างไทย6เสียงเนี่ยยังอยู่กับ ฝ่ายรัฐบาลนะจนวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับสรุปแล้วเนี่ยถ้าดูตัวเลขแบบนี้255สสเนี่ยมันก็เกินครึ่งใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นภูมิใจไทยนับตั้งแต่วันที่ธรรมนัส กลับเข้ามาอยู่เต็มตัวเนี่ยก็เรียกว่าทำให้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยมีความเข้มแข็งมากขึ้นถามว่า255เนี่ยมันแข็งแรงพอไหมพอที่จะเป็นรัฐบาลไปได้ใช่ไหมครับสมัยนายประยุทธ์เนี่ย254มันยังตั้งรัฐบาลได้เลย นะครับแล้วในอนาคตเนี่ยผมเชื่อว่า มันไม่ได้มีแค่นี้ นะครับรัฐบาลมีปัญหาหรืองอแงของภูมิใจไทยมาเนี่ยมันไม่ได้จบแค่255เพราะฝั่งนู้นนะท่านผู้ชมครับโดยเฉพาะพรรคพลังประชารัฐผมบอกไว้เลยนะว่าอนาคตนี้นับถอยหลัง พลังประชารัฐเนี่ยนะครับสสในพรรควันนี้ เมื่อธรรมนัสออกมาอยู่แบบนี้มีที่อยู่ที่กินแบบนี้ นะฮะเดี๋ยวท่านคอยดูข้างหน้า อีก20กว่าคนเนี่ยผมว่าเดี๋ยวจะมาไม่ต่ำกว่า10กว่าแน่นอน นะครับแล้วก็ยังมี งูเห่า พรรคอื่นๆที่พร้อมจะเข้ามาร่วมกับรัฐบาลอีกโดยเฉพาะพรรคเล็กพรรคน้อยต่างๆที่ยังอยู่ในฝ่ายค้าน เพราะฉะนั้นคะแนนเสียง255ที่ว่าเนี่ยเป็นตัวตั้งเท่านั้นครับน้อยกว่านั้นไม่มีจะมีมากกว่านั้นดังนั้นเนี่ยครับจุดเปลี่ยนสำคัญก็คือที่ธรรมนัสพลิกมาอยู่ฝั่งเราเป็นที่เรียบร้อยถูกต้องตามกติกาทุกอย่างนั่นแหละครับ คุณทักษิณก็เลยเกิดเปิดเกม บุกไปอย่างที่ว่าโดยไม่ต้องกลัวครับว่า นะอยากไปก็ไปอย่างที่บอกอะนะเอาใบลามาด้วยไม่แคร์นะครับ คือเสถียรภาพรัฐบาลผมว่าไม่น่าห่วง ผมว่าพวกคุณควรจะห่วงเสถียรภาพฝ่ายค้านมากกว่า นะครับเพราะล่าสุดนี่ นายเท้งเขาพยายามจะนัดดินเนอร์ คือตั้งแต่ตั้งรัฐบาลมาตั้งแต่ นู่นแหละครับตั้งแต่สมัยเศรษฐาใช่ไหมก็มีการดินเนอร์กันครั้งเดียวแล้วดูกระล่องกระแล้งยังไงไม่รู้ แล้วนี่เป็นรัฐบาลอุ๊งอิ๊งนะครับก็ไม่มีการดินเนอร์กันอีกเลยในขณะที่ฝ่ายรัฐบาลนี่ก็ดินเนอร์กันทุก3เดือนแล้วนะฮะ นะเห็นกันบ่อยมากและนี่เป็น ดินเนอร์เนี่ยของคุณอุ๊งอิ๊งก็ดินเนอร์ไปแล้ว1ครั้งนะครับน่าจะมีอีก ส่วนของฝ่ายค้านเนี่ยเขานัดดินเนอร์กันวันที่18ธันวานี่แหละครับนายเท้งก็นัดมานะครับที่ร้านอาหารเอิกกระเริกนะตรงข้ามอาคารรัฐสภา คือแค่สถานที่ก็รู้แล้ว คือถ้าไปไกลเดี๋ยวเขาไม่ไป <laughs> นะครับ คือเดี๋ยวนัดไกลไปแล้วเบี้ยวผมไม่ไปอ่ะ เสถียรภาพฝ่ายค้านเนี่ยขนาดนี้นะเดี๋ยวไม่ไปเอาไว้ใกล้ๆดีกว่านะใกล้ๆเลิกแล้วมาได้เลยนี่สะดวกดี <laughs> แล้วก็ราคาเป็นยังไงก็ว่ากันไปฮะ คาดว่าจะเป็นการพูดคุยกันเรื่องอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งน่าจะต้องมีการอภิปรายแน่ๆนะครับในเดือนมีนาคมก่อนปิดสมัยประชุมสภานี้ แต่เดี๋ยวท่านผู้ฟังอาจจะบอกว่าเฮ้ย รัฐบาลมีข้อบกพร่องให้เขาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่ไหมไม่ใช่ฮะมันต้องอภิปรายเพราะว่า1ปีสมัยประชุมสภาอภิปรายได้ครั้งเดียวถ้าไม่อภิปรายก็ทิ้ง ปีที่แล้วก็ทิ้งไปทิ้งแล้วปีนี้จะทิ้งอีกก็ไม่รู้นะครับคิดว่าคงไม่ทิ้งยังไงก็หาเรื่องอภิปรายจนได้นะครับแต่ว่าจะเขย่ารัฐบาลเนี่ยคงยาก นะครับคงยากนะอาจจะจิ้มเนี่ยฮะรอยแตกถ้าเขารู้จักทำนะจิ้มรอยแตกที่มีอยู่ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยแล้วก็ลองดู <laughs> แต่ผมเชื่อว่า ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นนะครับ ส่วนนะ ประเด็นสำคัญก็คือเนี่ยนะครับก็มีความกังวลว่าพรรคพลังประชารัฐจะมาร่วมหรือไม่ นะ แต่ล่าสุดนี่เห็นนายไพบูลย์ก็ออกชัดเจนแล้ว ลุงป้อมไม่มา <laughs> ไม่มาแน่นอนนะครับแล้วที่สำคัญคือไพบูลย์บอกว่ายังไม่รู้เลยว่าใครจะมา แต่พรรคไปแน่จะส่งใครไปยังไม่รู้เพราะขณะนี้สสในพรรคของตัวเองเนี่ยก็ไม่รู้แล้วล่ะครับว่าใครยังอยู่กับกูมั่ง นะครับยังไม่แน่อกแน่ใจถ้าเป็นเมื่อก่อนก็ต้องมั่นใจแล้วล่ะครับว่าสันติอะไรก็ต้องไปแต่งวดนี้ผมไม่รู้ว่าสันติเขาจะไปหรือเปล่า นะครับเพราะหลังจากขับธรรมนัสออกแล้วสันตินี่ก็มีท่าทีว่าอาจจะไปอยู่ภูมิใจไทยซะด้วยซ้ำไม่รู้สิครับนะฮะว่าไป ก็ไม่แน่นะ
นะทีนี้นะอีกพรรคหนึ่งคือพรรคสุดารัตน์ นะครับที่อาจจะไม่ไปเลย สุดารัตน์จะไปหรือไม่นะเป็นเรื่องที่น่าสงสัยกันอยู่เพราะว่าสสมันไม่เหลือแล้วอ่ะเนี่ย6 คนเนี่ยวันเนี้ยตัวอยู่กับสุดารัตน์แต่ใจเนี่ยยกมือให้รัฐบาลทุกแมตช์ ยกมือให้เพื่อไทยทุกแมตช์แทบจะใส่เสื้อเพื่อไทยเข้าประชุมสภาแล้ว นะเพราะฉะนั้นสสแทบไม่มีเลยสุดารัตน์จะไปหรือไม่จะนับว่าเป็นฝ่ายค้านได้หรือเปล่าอันนี้อีกประเด็นหนึ่ง นะฮะ เพราะฉะนั้นผมบอกให้ฟังว่าคุณห่วงเสถียรภาพฝ่ายค้านของคุณดีกว่า วันนี้เนี่ยมันไม่มีสภาพอะไรที่จะไปสู้กับรัฐบาลเขาได้เลย นะครับ เรียกว่าเป็นฝ่ายค้านมุมห้อง น่าสงสารที่สุดโดยเฉพาะรัฐบาลนี้ทำงานดีด้วย นะครับ โอกาสโจมตียากมากท่านผู้ฟังครับ พยายามจะให้คุณอุ๊งอิ๊งมาตอบคำถามในสภาเล่นลูกรายละเอียดนะครับประมาณว่าพูดดีพูดไม่ดีถ้าเล่นลูกนั้นแล้วก็แสดงว่าเรื่องหลักๆคุณไม่มีประเด็น นะครับเรื่องหลักๆไม่มีประเด็น มีคำพูดว่า นะครับการที่คุณทักษิณออกมาพูดที่หัวหินหรือการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณที่เป็นการพูดที่เรียกว่าจุดกระแสให้กับสังคมนี่ สร้างความเรียกว่าอ่อนแอให้กับรัฐบาล ก็พยายามโจมตีแบบนั้น โดยบอกว่าตกลงว่าคุณพานทองแท้นี่ไอ้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยตกลงใครเป็นนายกตัวจริงกันแน่ นี่คือสิ่งที่เขาพยายามจะพูดอยู่ตอนนี้ นะฮะซึ่งผมก็ต้องบอกว่าคนพวกนี้เนี่ยนะครับจะเป็นคนยุคใหม่อะไรก็ตามเนี่ย คือก็ยังยึดติดอยู่กับเปลือก นะคำว่านายกก็คือต้องเป็นอุ๊งอิ๊ง คนอื่นนะครับมาช่วยอะไรก็ถือว่าเรียกว่า ทำให้คุณอุ๊งอิ๊งด้อยลง นะครับแต่ในความเป็นจริงนะมันครับ คือถ้าคุณเป็นคนรุ่นใหม่จริงเขาไม่ดูที่เปลือกเขาดูที่เนื้องาน นะแล้วสิ่งที่เกิดขึ้น นะครับ นายก ต้องพูดเหรอ นะหรือต้องทำ นะเสถียรภาพของรัฐบาลอยู่กับความเชื่อมั่น หรือว่าอยู่กับที่นายกพูด ถ้าคุณตอบว่านะความเชื่อมั่นของประเทศเนี่ยมันอยู่ที่นายกพูด นะฮะ มากกว่าการกระทำหรือความเชื่อมั่นของต่างชาติเนี่ยนะฮะผมก็บอกว่าคุณก็ คิดน้อยไป ทีนี้ถามว่าเชื่อมั่นในประเทศเชื่อมั่นในรัฐบาลเนี่ยมันมาจากไหน มันมาจากเพราะนายกพูดแค่นั้นเหรอ ผมบอกให้ฟังนะว่าทุกวันนี้นะครับการประชุมที่หัวหินที่ผ่านมาเนี่ยวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมเห็นภาพต่างชาติเห็นภาพ ผมบอกว่าเครดิตประเทศไทยเนี่ยมีความเชื่อมั่นหนักเลย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ คือเขาเห็นนายก3คนนะอย่างที่บอกให้ฟัง นะครับนายกเศรษฐาและโดยเฉพาะนายกทักษิณเนี่ย นี่คือความเชื่อมั่นที่ต่างชาติเขาเห็น
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนายกเราชื่ออุ๊งอิ๊งหรือชื่ออะไรเนี่ย มันไม่สำคัญกว่าภาพที่มันออกไปและเกิดความเชื่อมั่น และผมอยากให้ฟังผมอยากจะบอกให้คุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับแต่งตั้งคุณทักษิณให้เป็นที่ปรึกษาซะให้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับแต่งตั้งคุณเศรษฐาด้วย นะครับเราจะได้เป็นนายกคูณ3 triple นะฮะ Prime Minister เนี่ยนะครับโอ้โหสุดยอด3คนนะครับ3เก่งรวมกันท่านฟังนึกออกไหม นี่คือ triple นะครับคือการทวีคูณ ความเชื่อมั่นให้กับประเทศ นะตราบใดที่3นายกนี้ทำงานประสานกันเป็นหนึ่งเดียวเนี่ยครับไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นโดยเฉพาะการที่มีนายกประสบการณ์ยืนอยู่ข้างหลังคุณอุ๊งอิ๊งอย่างนี้นะฮะเป็นภาพที่ผมบอกว่าเป็นความเชื่อมั่น แล้วก็พิสูจน์ด้วยเนี่ยท่านฟังครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ <laughs> โอ้ยคุณอุ๊งอิ๊งแต่งตั้งช้าไปแล้วเห็นไหมฮะ นายอันวานะ ของมาเลเซียแต่งตั้งทักษิณเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวประธานอาเซียนไปเรียบร้อย <laughs> คนคนนี้แหละครับคือความเชื่อมั่นของประเทศท่านผู้ฟัง เรามีของดีไอ้พวกนี้บอกให้เก็บไว้อย่าไปพูดเยอะ อย่าไปพูดมาก ผมบอกพูดเยอะๆ <laughs> พูดมากๆเนี่ยครับ ดีที่สุด แล้วที่ไปปั่นกันนะครับว่าโอ้ย ลักษณะแบบนี้คือครอบงำพรรคการเมืองนะเดี๋ยวไปร้องกกต.ร้องศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรค ผมก็ต้องบอกไอ้พวกนี้ที่มันพูดนี่มันประสาทแดก นะคือมันแยกไม่ออกต่อมอิจฉามันทำงานจนมันแยกไม่ออกแล้วนะครับว่าระหว่างนายกกับพรรคการเมืองหรือแม้กระทั่งที่คุณทักษิณพูดนะครับใครอยากจะลาออกให้ยื่นใบลาออกมาเลยเนี่ยไล่อนุทินไล่พรรคการเมืองพรรคร่วมต่างๆนานานั่นก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของคุณทักษิณ ส่วนถ้าคุณอุ๊งอิ๊งจะทำตามก็ไม่ได้หมายความว่าคุณทักษิณเนี่ย นะครอบงำพรรคการเมือง ทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะอะไรผมพูดหลายครั้งแล้วครับว่าการจะไล่พรรคใดพรรคหนึ่งออกจากรัฐบาลเนี่ยเนื้อหามันคืออะไรครับก็คือการปลด รัฐมนตรี การแต่งตั้งการปลดรัฐมนตรีนั้นเป็นอำนาจของนายกเท่านั้น นะครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นสิทธิ์ขาดของนายกแล้วถ้าถามว่านายกจะเชื่อคุณทักษิณ แล้วคุณจะบอกว่าคุณทักษิณครอบงำนายกเอ้าแล้วทำไม ครอบงำก็ได้มีปัญหาอะไรครับมันไม่มีนะข้อหาครอบงำนายก ไม่งั้นที่ปรึกษามีไม่ได้ <laughs> นะที่ปรึกษามีไม่ได้นะครับท่านผู้ฟัง เพราะตัวนี้มันคนละเรื่องกันกับครอบงำพรรค นะครับครอบงำนายกแล้วทำไม เขาเป็นพ่อทำไมมีปัญหาอะไร แน่จริงไปร้องเลยป่ะไปร้องเลยแล้วคุณทักษิณบอกแล้วนะ ร้องก็ถ้ารอดก็ดีไปถ้าไม่รอด <laughs> นะมันต้องมีรางวัลของเงี้ยนะมันจะบวกอย่างเดียวไม่ได้มันต้องมีลบด้วย นะครับ อ่ะพักสักครู่ครับเดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าภูมิใจไทยกับเพื่อไทยเนี่ยในสนามนายกอบจเนี่ย มีสมรภูมิไหนบ้างที่กำลังจะเดือดในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ปะทะกันแน่นะมาแต่เรื่องนี้ต้องอย่างมาบอกให้ฟังนะฮะอย่าไปมองว่าเป็นเรื่องของการทำให้รัฐบาลแตก อบจคืออบจชนะแพ้ว่ากันไปครับเก็บแต้มกันไปในระหว่างนี้ต่างทั้งสองพรรคนี่ขณะนี้ เดินทางไปถึงรัฐธรรมนูญ70เป้าหมายคืออะไรครับการเลือกตั้ง70เป้าหมายคือแน่นอนครับ เขาต้องแข่งกันแน่ๆปี70อย่างที่ผมบอกอ่ะ แล้วก็พรรคส้มก็จะกลายเป็นหมากข้างกระดาน สูญพันธุ์แน่นอนนะครับ นะปี70ยักษ์สองตัวก็จะลบกันนะครับอ่ะแต่ทุกอย่างมันอยู่ในกติกา เนี่ยครับเกมการเมืองเพราะฉะนั้นอย่าไปตื่นเต้นอะไรมันมาก พักสักครู่เนี่ยมาดูครับ5สมรภูมิระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยมีจังหวัดไหนบ้าง ดูเดือดเลือดพล่านกันอย่างไรเรียกว่าแพ้ไม่ได้ทั้งคู่ นะครับพักสักครู่ครับ
เรานั้นรู้ทัน
ก่อนจะรับฟังรายการนะฮะเป็นธรรมเนียมอยู่เองครับก็ต้องมาฟังรีวิวกันสักนิดนะฮะได้ไหมครับเนี่ยฮะ ล่าสุดนะเบาๆวันนี้ บอกว่าขอบคุณค่ะฝากบอกคุณโด่งด้วยรีบผลิต กลิ่นครีมอาบน้ำเพิ่มด้วยนะฮะหลงรักครีมอาบน้ำอัลมอนด์ซากุระที่สุดนะนี่นะครับ นี่ผู้ใช้อัลมอนด์ซากุระล่าสุด ฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากให้กำลังใจรายการรู้ทันนะครับก็สามารถทำได้ง่ายๆครับด้วยการสนับสนุนผลิตภัณฑ์มิสดีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูงแค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านมาเป็นผลิตภัณฑ์มิสดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้วนะครับสามารถทำได้ง่ายๆนะครับไม่ว่าจะเป็นการติดต่อสอบถามสั่งซื้อก็ทำได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 0923841222 หรือทาง LINE นะครับติดต่อได้ที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสดีขอบพระคุณมากครับ